นี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณลืมผ้าขนหนู และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณขี้เกียจ
อย่า ไม่เอา ไม่ไปจะนอน
และนี่คือความคิดของคุณเวลามีสาวสวยๆขึ้นลิฟต์ด้วย ชั้นไหนครับ
ชั้น3ค่ะ Oops ตีเนียนแป๊บ อายเขินจังเลยค่ะ
นี่คือความรู้สึกของคุณเวลาไปทำงาน
ฮะ
วันนี้หยุดงานรออะไรล่ะฉลองสิ เฮ้ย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 นี่คือเวลาที่คุณเผลอร้องเพลงขณะใส่หูฟัง นี่คือความรู้สึกของคุณเวลาแฟนคุณยอมรับผิด
โอเคฉันผิดเอง
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาเจอคนร้องเพลงดีกว่า โอ้โห ผมนี่เงิบเลย และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณอัดเสียงเสร็จ
โอเคลองฟังดูสิ
เวลาคุณแกล้งเพื่อนแต่หน้าแตก โหฉันเห็นแกแต่ตรงนี้แล้วโอ้โหก็แกซ่อนอยู่ตรงนี้ไอ้โง่เอ้ยเนี่ย และนี่คือเวลาที่คุณจะไปเข้าห้องน้ำ
โอเคจองที่ฉันนะ
ได้
เข้ามาเอง
ยายแว่นให้นั่ง
ได้ เรียบร้อย
นี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณแกล้งน้องคุณสำเร็จ
สักชิ้นละกันนะไม่ได้แดกหรอก ออกไป
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลามีการสอบเก็บคะแนนโดยที่คุณไม่รู้ล่วงหน้า
โอ้ยวันนี้เล่นชิวๆ
โอเคทุกคนวันนี้มีสอบเก็บคะแนน และนี่คือความรู้สึกของผู้ปกครองเวลาส่งลูกๆไปโรงเรียนเสร็จแล้ว โอ้โหลูกๆคงต้องไปโรงเรียนแล้วสินะโอ้โหพ่อคงคิดถึงลูกมากมาก
Yes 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 yes.